ร้อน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 นี่แกดูอันนี้ดิ
เอ้ย อืมใช่ ทำจากอะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ใส่ใส่
ว้าย
ว้ายโดนสวมเขาว้ายโดนสวมเขา ไม่ไหวเลยอ่ะ
แกคิดได้ คิดได้ไงอะแก
มุกสดแก
เอา
ไปเถอะไปเถอะ
โอ้ยกินหนมกินหนม
กินหนมดีกว่า
เหมือนเดิม
โอ้จ้อด้วย
ก็เหมือนเดิมอะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
เหรออร่อยอร่อยอ่ะโอ้ยอร่อย
โอ้ยแต่ก็ว่าไปอ่ะช่วงเนี้ยร้อนๆเนาะ
ร้อนมาก
ก็น่าเบื่อมากเลยไม่รู้คุณครูจะพามาสวนสัตว์อะไรนักหนา
หนูหนูหนู
ฮะ
ฮะ
ทำไมหนูทิ้งขยะเรี่ยราดอย่างนั้นล่ะครับ
เอาซื้อไม่ได้เหรอ
มันทิ้งไม่ได้นะครับ
ก็คงไม่มีป้ายปักไว้
หนูมาเที่ยวสวนสัตว์หนูต้องรักษาความสะอาดสิคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะที่สวนสัตว์เขามีคนเก็บขยะ
ถูกต้องค่ะ
ที่โรงเรียนหนูเขาไม่ได้สอนเรื่องโลกร้อนเหรอ
บอกค่ะสอนบ้าน
การทิ้งขยะมันทำให้โลกร้อนขึ้นทุกวันนะคะ
ใช่ หนูรู้ไหมเนี่ยหนูทิ้งคนละชิ้นสองชิ้นอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดทุกคนทิ้งกันทุกคนอ่ะคนมีตั้งกี่ล้านคนหนูทิ้งอย่างเงี้ยขยะมันก็ล้นโลก
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยค่ะแค่หนูสองคนทิ้งเองทุกคนบนโลกนี้ไม่ได้ทิ้งกั่นสักหน่อย
ใช นี่ไงลุงกับป้าก็ไม่ได้ทิ้ง
ใช่ มีคนทิ้งก็ต้องมีคนเก็บอยู่ดีนั่นแหละ
หนูก็ต้องช่วยกัน หนูก็ต้องช่วยรักษาความสะอาดสิคะแล้วโลกเราจะได้น่าอยู่
ไม่เห็นจะเป็นไรเลยก็ไม่ใช่บ้านของหนูถ้าเป็นที่บ้านหนูไม่ทิ้งหรอก
ใช่ ใช่ยังไงโลกเราก็น่าอยู่อยู่แล้วล่ะค่ะถ้ามีมนุษย์อยู่ด้วย
อืมใช่
อืม ดูเด็ก
อืม เพราะว่ามันไม่ไหวแล้วล่ะ
ของลุงกับป้าแกวะ
ร้อนเลย
คนแก่ก็งี้แหละใช
เออ่เห็นอะไรก็บ่นเหมือนยายที่บ้านฉันเลย
หมดหมด
น่าเบื่อมากเลย
น่าเบื่อจังเลย
ร้อนร้อนแล้วก็โทรไปไหนเนี่ย